สวัสดีครับผมเอกสายไหมนะครับวันนี้มาส่งงานประกอบฮอ 3D นะครับตัวนี้เป็นชื่อรุ่นของ Protos 700 EVO นะครับอันนี้เป็นเบิกลูกค้าเบิกลำใหม่แล้วก็เอาชุดไฟมาให้ลงผมก็จัดการประกอบไปแล้วก็เซตด้วยวิทยุผมเองพอไปถึงลูกค้าก็ bye bye บินได้เลยนะครับ ลำนี้ก็ถือว่าเป็นฮอที่บินดี ค่ายหนึ่งเลย Protos อะไรก็ผมเอามาทำเองละก็รับการันตีว่ามีทุกชิ้นอะไรก็อาจจะราคาสูงที่บูม นอกนั้นก็ยังทั่วๆไปนะครับอาการนี่ผมว่ามันไม่ธรรมดาเลยแหละคล้ายๆถ้าเอาตามตรงก็คือคล้ายโลโก้อาการแน่นหนึบ เกาะอากาศดีอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปบิน first flight กับผมเลย ตัวนี้มีระบบ telemetry นะครับ set speed ที่วิทยุแล้วก็ telemetry แบต ได้เลยทำไปให้หมดแล้วไปถึงลูกค้าก็ bye แล้วก็บินได้เลยโอเคผมบินไป flight หนึ่งละเดี๋ยว first flight อันนี้ก็บินเบาๆแล้วกันเพราะบูมมันแพง เซตไว้3แบงค์นะครับ1 2 3รอบ 1,800 2,000 แล้วก็ 2,150 ครับ3แบงค์โอเคเดี๋ยวบิน3สไตล์ดู อ่ะ เริ่มแบงค์1รอบ 1,800 RPM โอเค นี่ครับฮอค่อนข้างจะเงียบเพราะเป็นระบบสายพานเสถียรดีมากนะฮะ RPM 1,800 ครับ โอเค นี่ RPM 1,800 นะครับ โอเคครับต่อไปมาดู RPM 2,000 โอเคต่อไปดู RPM 2,150 นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วครับแรงประมาณนึงละ กับ Protos 700 ตอนนี้ไม่ได้ใส่หัวนะครับ Protos 700 ตัว EVO โอเคกี้ไปไป ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป ลองว่าเบิร์ด